ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับ เย็น สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันสุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับ เอ่อสำหรับเย็นวันนี้นะครับพอดีเห็นแสงแดดส่องต้นทุเรียนที่เป็น กบสุวรรณต้นนี้นะครับ <coughs> กบสุวรรณขยายเท่ากับ <coughs> หกหุน ตัวนี้เป็นสี่หุนก็ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ก็เป็นหกหุน เป็นกบสุวรรณนะครับต้นนี้นี่ครับฉลาก ยังไม่หลุด ก็ถือว่าขยายผลได้ดีแต่ปรากฏว่ามาเห็นใบนะครับ เพื่อนสมาชิกลองสังเกตที่ใบนะครับ ใบก็เอ๊ะเป็นอะไรตอนแรกๆนะครับผมคิดว่าขาดธาตุอาหาร ก็ฉีดพ่นอาหารรอง อาหารที่เป็นจุลธาตุนะครับ เข้าทางใบ <coughs> ก็ไม่หายนะครับ แล้วก็พอออกยอดมานะครับเนี่ย ก็หลุดร่วงคิดว่าเป็นเพลี้ยนะครับทั้งๆที่ก็ฉีดประจำอยู่นะครับในเรื่องของยาเพลี้ยยาแมลงยาเชื้อรานะครับ ก็เลยได้การสังเกตอยู่ อย่างหนึ่งนะครับตอนแรกโฟกัสไปในเรื่องของขาดธาตุแมกนีเซียมก็ไม่ใช่เพราะธาตุแมกนีเซียมจะเกิดที่ใบแก่หรือใบเพนะครับใบเพก่อนนะครับแล้วมันก็ไม่เหลืองทั้งใบแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับตามที่เห็นนี้ คิดว่าเป็นขาดธาตุเหล็กนะครับก็ทั้งฉีดทั้งใส่นะครับทางดินด้วยก็ไม่หาย แล้วก็โฟกัสไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของไวรัสนะครับไวรัสที่เข้ากับต้นพืช ดูแล้วนะครับเพื่อทำการรักษาฉีดยาเข้าไปก็ไม่หายนะครับ แต่พอมาเห็นใบนี้นะครับแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเนี่ยถ้ากรณีที่ข้างข้างหนึ่งนะครับข้างข้างหนึ่งที่เป็นสีเขียวทั้งหมดอย่างนี้ นะครับแล้วอีกข้างหนึ่งลาย นะครับเนี่ยที่แบบนี้มันเขียวเขาเรียกว่ามันไม่เหมือนกันถ้าขาดธาตุอาหารมันต้องเป็นทั้งสองข้างนะครับแต่นี่มันเป็นข้างเดียวถ้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูใบยอดๆนะครับสังเกตจะเป็นที่ใบอ่อนนะครับยอดอ่อนนี่ครับ นี่มันเป็นกระจายเหมือนเป็นเชื้อไวรัสนะครับ มันไม่ใช่ขาดธาตุอาหารนะครับคือไม่ได้ขาดธาตุแมงกานีสนะครับหรือธาตุอื่นๆนะครับ นี่ มันจะเป็นกระจาย ทั่วไปนะครับคือไปทั่วนะครับมันกระจายไปทั่วมันไม่ได้เป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้ากรณีมันจะเป็นลักษณะการขาดธาตุเหล็กนะครับถ้าขาวแบบนี้นะครับทุกยอดแต่ตอนนี้มันเหมือนกับ ขาวข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่งเขียวนะครับในส่วนนี้มันก็เป็นตั้งแต่ตรงตรงตรงปลายใบแล้วก็ลามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยไปถาม อาจารย์ที่ เขามีประสบการณ์นะครับเขาบอกว่าเป็นไส้เดือนฝอยนะครับเป็นไส้เดือนฝอยเข้าทำลายนะครับไส้เดือนฝอย เข้าทำลายเนี่ยมันเป็นจุดๆด่างๆนะครับค่อยๆลามไปเรื่อยๆนะครับแล้วใบพวกนี้ก็จะเสียแล้วยอดพวกนี้ก็จะไม่เดินนะครับถึงจะฉีดยาพวกยาเพลี้ยยาแมลงมันก็ไม่เดินเพราะมันเข้าทำลายระบบรากนะครับเข้าทำลายระบบราก ผมก็เลยสอบถามว่ามีวิธีการแบบไหนที่จะ เข้ากำจัดได้นะครับผลปรากฏว่าที่เขาเคยใช้ ใช้เป็นฟิโพนิลครับพอดีผมมีฟิโพนิลอยู่พอดีนะครับเหลือหน่อยเดียวนะครับเหลือไม่มากฟิโพนิล ฟิโพนิล ห้า เอส ซี นะครับก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ห้า เอส ซี ที่มันลงท้ายด้วย เอ ซี นะครับไม่ใช่ อี ซี เป็น เอ ซี เป็นกลุ่ม สอง บี สารกำจัดแมลงก็ใช้อยู่นี่ครับพอดีมีถังตัวนี้ผมก็ใส่น้ำมาเต็มตัวนี้ห้าลิตรนะครับ ห้าลิตร ห้า ห้าลิตรผมตักมาห้าลิตรจริงๆถังตัวนี้มันเป็นหกลิตรนะครับหกลิตรแต่ผมใส่ประมาณห้าลิตรมันจะได้ใส่ยานี้ถูกนะครับ สี่ ซี ซี นะครับ ดึงสลิงก็ใส่ สี่ ซี ซี นะครับใส่ฟิโพนิลก็คนแล้วก็ราดนะครับ ก็ราด ก็ราดเรียบร้อยไปแล้วนะครับเทใส่โคนรอบๆนี้นะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือไส้เดือนฝอยตายนะครับ ก็ให้ราดประมาณสักสามวันหรือสี่วันนะครับครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดูมาสังเกตอาการยอดพวกนี้นะครับมันจะ แก้ไขหรือว่ามันจะยืดออกมามันจะผลิออกมาใหม่ไหมนั่นคือ อวิธีการ วิธีการกำจัดมีดีก็คือกำจัดไส้เดือนฝอยได้ แต่ไม่ดีก็คือในเรื่องของเชื้อราดีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เป็นไตรโคโรมาต่างๆที่ช่วยย่อย อินทรีย์วัตถุแล้วก็เป็นอาหารของพืชมันก็ตายเช่นกันนะครับไส้เดือนปกติธรรมดาก็ตายนะครับเพราะมันเป็นสารเคมีนะครับเพราะฉะนั้นมีทั้งดีและไม่ดีวิธีการแก้ล่ะแก้กรณีที่ที่มันไม่ดีทำให้ดีหลังจากที่เราราดสักครั้งสองครั้งนะครับก็เพียงพอนะครับ สัปดาห์สัปดาห์หนึ่งสองครั้งนะครับห่างกันสักสามวันสี่วันประมาณนี้ เราก็เลงว่าเอ๊ะยามันน่าจะหมดฤทธิ์แล้วก็ซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสักสองครั้งก็พอ นะครับ และวิธีการจะทำให้ดินและมีจุลินทรีย์ ก็เว้นไปอีกสักสัปดาห์หนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ไตโคโรมานะครับ เราเลงว่าเราคำนวณแล้วว่ายาสารพิษเนี่ยมันหมดฤทธิ์แล้วก็ ใช้ไตโคโรมานะครับผสมกับฮิวมิกฟูวิกราดที่ดินซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อกระตุ้นรากถ้ามีน้ำยาสารเร่งรากก็ควรใส่นะครับสองสามอย่างนะครับ ถ้ามีผงอะมิโนด้วยยิ่งดีนะครับ ใส่ไตไตโคโรมาผงอะมิโนสะ ที่เป็นฮิวมิกฟูวิกนะครับรวมๆแล้วก็ สารเร่งรากประมาณนี้นะครับสี่อย่างก็ลุกใส่เหมือนกันนะครับใส่ในถังตัวนี้แหละแล้วก็มาราดนะครับประมาณนี้แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการฟื้นสภาพของรากนะครับแล้วรากฝอยก็จะค่อยๆขยับนะครับขยับออกในช่วงที่เราดูแลรักษาอย่างนี้ไม่ควรใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่ามันเป็นสารเคมีด้วยแล้วยาก็เป็นสารเคมีด้วยปุ๋ยก็เป็นเคมีด้วยก็ยังไม่ต้องใส่ใดๆรดน้ำอย่างเดียวไปก่อนนะครับสักสองสัปดาห์สามสัปดาห์พ้นไปนะครับจนรู้สึกว่าตัวนี้นะครับพวกใบพวกนี้มันถอด นะครับมันมีปลีตั้งเขี้ยวขึ้นมานะครับค่อยฉีดยาพวกฮอร์โมนแล้วก็ใส่ปุ๋ยเสริมนิดหน่อยจะเป็น ปุ๋ย แล้วแต่สูตรแต่ทุเรียนเล็กโดยเฉพาะฤดูหนาวนี้ผมจะใช้สูตร หกสามสาม เก้าสามสามเป็นอินทรีย์เคมีนะครับสิบสอง สามสามนี่ก็ได้แต่ว่าค่อนข้างจะแรงไปนิดนึงนะครับก็ถอยมาใช้เป็นหกสามสามนะครับก็เป็นประมาณเท่านี้นะครับที่ในเรื่องของ โรคพืชนะครับที่เราเล็งไม่เห็นบางทีเราคิดว่าขาดธาตุอาหารแต่ใช้แล้ว รักษาแล้วไม่หายนะครับไม่หายก็ เห็นว่าเป็นในเรื่องของไส้เดือนฝอยก็มีอาการประมาณเท่านี้ก็รักษาเยียวยาประมาณเท่านี้ก็คงจะฝาก ติดตามเพื่อนสมาชิกก็ห่างหายไปนานเนื่องจากว่าผมได้ทำบ่อด้วยทำสะพานเดินรอบบ่อด้วยแล้วก็ตอนเช้าๆนะครับก็อากาศเย็นนะครับ เลขตัวเดียวนะครับก็ไม่อยากจะลุกนะครับ ก็ไม่อยากจะทำอะไรเลยนะครับมันหนาวมากนะครับหนาวมากกลางคืนเวลากลางวันก็ค่อนข้างร้อนนะครับก็ร้อนอุ่นขึ้นมาแล้วนะครับในช่วงนี้ก็ฝากติดตามไปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ